สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้นั่งไลฟ์สดอยู่หาดกำมะลาค่ะพี่น้อง ที่หาดกำมะลา มาเที่ยวเมืองภูเก็ตเด้อพี่น้อง มาเที่ยวหาดกำมะลานำกัน เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งทะเลกัน ทะเลงามบ่จ๊ะ ทะเลงามบ่ ชมทะเลนะ ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงเนาะค่ะเนาะชมทะเลด้วยกันนะคะ นั่งอยู่หน้าหาดพี่น้อง ร้านประจำมาสุปีพี่น้อง มาทุกปี มาทุกปีเนาะ นั่งหน้าหาดร้านประจำยามมื้อเช้า มานั่งกินน้ำแตงโมปั่น เห็นบ่ น้ำแตงโมปั่น เบิ่งทางพี่กัน น้ำแตงโมปั่น แซ่บๆ แล้วก็หาดกำมะลา นักท่องเที่ยวก็เริ่มมีพี่น้อง ปะปรายเนาะ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมีปะปราย Now they make from plastic but look good same glass เขา
Die Eier lachen.
Belle effetto.
Im Auto, Cosentino auch da.
อ่าฮะ อ่าฮะ
Er immer so machen Flügel, weißt
Wer Cosentino?
du? Nico,
อ่าปะปะคน โอ้ย ร้านนี้ดีพี่น้องอยู่ติดหน้าหาด อยู่ติดหน้าหาดร้านดี บรรยากาศดี นั่งกินน้ำแตงโมปั่นแล้วก็นั่งชมวิวไปพี่น้อง บรรยากาศงามสวยมาก นักท่องเที่ยวก็เริ่มปะปรายเนาะพี่น้องเนาะ นักท่องเที่ยวก็เริ่มปะปราย เดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์สิพาย่างลงไป ไล่ข้างล่าง ผู้ใดน้อเข้ามา ทักทายเด้อจ้ะเด้อ ทักทายมาเที่ยวหาดกำมะลากับพี่สาวกาฬสินธุ์เด้อ เที่ยวทะเล มาเที่ยวทะเลกันไหม ยังฝนสิตกนี่ เหมือนฝนจะตก แต่ว่าบ่ตกดอก สีมืดมืด ยามฝนสิตกสีมืดมืดเนาะ
Am Ross, look und the
แวะ
beach.
โอ้ ม้า ม้ามาย่าง
Horse, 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 horse.
ทางพู้นโรงแรม hotel พี่น้อง ภูเขาโซนทางพู้นเป็นโรงแรมอยู่บนภูเขา นี่ก็คือหาดกำมะลา หาดกำมะลาบีช กำมะลาบีช มาเที่ยวนำกัน มาเที่ยวนำกัน จักอง How many degree Rudy from warm
Huh?
temperature how many today what
thirty-one.
when no not twenty one I
thirty-one.
from high from hot temperature thirty one ป้า
Temperature, yeah. thirty.
สามสิบเอ็ดองศา สามสิบองศา เมืองภูเก็ต
No.
ปีนี้ร้อนคักอยู่เด้อค่ะเด้อผู้ใดเข้ามาเนาะสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs>
<laughs> สวัสดีจ้า
หลวงพ่อทวดเหรอ
จ้า
หลวงพ่อทวดเหยียบ
<laughs> จ้า
Look and see.
ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ที่กดใจให้ขอบคุณนะคะ ที่กดหัวใจกดไลค์ให้ โอ้แขนคือค่ะไทยสาวนี่นักท่องเที่ยวสาวฝรั่งแต่ว่าห้อยกรีดแขนหลายค่ะ พี่น้องเดี๋ยวสาวกาฬสินธุ์ให้เบิ่งทะเลเด้อ ทะเลเนาะ ทะเล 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 มาเที่ยวทะเลกับมาทะเลค่ะพี่น้อง รู้สึกว่าสดชื่น สดชื่นชุ่มฉ่ำเนาะ อากาศร้อนเด้อพี่น้องเด้อเมืองภูเก็ตน่ะ สามสิบเอ็ดองศาเด้อ ปีนี้รู้สึกว่าร้อนเด้อ สาวกาฬสินธุ์นอนนี่ต้องพัดลมเด้อจ้า พัดลม เที่ยวทะเลนำกัน ทะเล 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 อยู่ฟินิช โอ้ยพะไยรู้ดีไหมถ้ามากินไว้แท้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สองล้านหนึ่งล้านดวงใจ สองล้านดวงใจ แดดโบดแดดห่อนนะพี่น้องเด้อ มานะมาส้มนักท่องเที่ยวน้ำกันผู้ใดน้อเข้ามา พี่สาวกาฬสินธุ์เห็นบ่วะ ผู้ใดน้ออ่านชื่อบ่เห็น เดี๋ยวเด้อ อ่านเบิ่งชื่อกัน ผู้ใดน้อ ดีแท็กแม่นบ่ พี่สาวกาฬสินธุ์อ่านถูกว่าดีแท็ก มื้อนี้พี่สาวกาฬสินธุ์ลงปักใต้เด้อดีแท็กมาเที่ยวภูเก็ตค่ะ นะ โอ้บิ๊กโบ ค่ะ มาเที่ยวภูเก็ตกับพี่พาเลวหาดกำมะลาเด้อเนี่ยเดี๋ยวพี่พาให้ดูทะเล ทะเลนักท่องเที่ยวกะเริ่มมีอยู่ กะบ่ขั้นได้หลายค่ะ อ้าวถึงภูเก็ตแล้วแล้วติจ้าคือกระตุกแท้ว่าซั่นเน็ตบ่ดีบ่น้องโบ ถึงแล้วจ้าน้องโบ
เจ็ดสามเก้า
ถึงภูเก็ตแล้วมาถึงได้สามวันแล้วจ้า แสดงว่าอินเทอร์เน็ตบ่ดีได้นี่ กระตุกแท้ว่าซั่น
ร้อยสี่สิบบาท one hundred sixty บาท
แสดงว่าอินเทอร์เน็ตพี่พาไม่ไม่ไม่เสถียรได้นี่เนาะ มันก็เลยกระตุกเนาะ ตรงนี้คือหาดกำมะลาน้อง หน้าว่ายน้ำคลื่นไม่แรง แล้วก็ นักท่องเที่ยวนั่นแหละใกล้คริสต์มาสถึงจะเยอะเนาะตอนนี้ก็ยัง ยังมีอยู่ แต่ยังไม่เยอะมาก พี่พาหลบก่อนเห็นบิกินี่สาว ได้แล้วได้แล้ว อย่าอย่าดึงมัน อ๋อใช่ไหมอย่าดึงมันใช่ไหม ค่ะขอบคุณมากค่ะน้องโบ ขอบคุณมากค่ะ อย่าดึงมันใช่ไหมถ้าดึงแล้วมันจะกระตุกใช่ไหม ของไอ้นี่นะน้องโบ พี่ตาใช้ของไอ้ดีแท็กรายเดือนสี่ร้อย อินเทอร์เน็ตรายเดือนสี่ร้อย
You
But
yes ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะสองล้านดวงใจ เนาะ
Is that the new one?
เดี๋ยว new one อันนี้สวัสดีนะอันนั้นสวัสดี Yeah, new one, new system by this own king. This all king own own before number nine.
หาดกำมะลาก็น่าเที่ยวแต่พี่พาไปหาดสุรินทร์บีช แต่ว่ามานั่งดื่มไอ้นี่ก่อน มานั่งดื่มน้ำแตงโมก่อน เดี๋ยวค่อยไปต่อ ไม่หนาวเด้น้องโบฮ้อนนะนะบ่หนาวจ้ะบ่หนาวสามสิบเอ็ดองศาจ้ะความร้อนนะสามสิบเอ็ดองศา พี่พาต้องซื้อพัดลม เพราะว่าไอ้เพราะไงเราเปิดแอร์บัดนี้มัน automatic เวลาแอร์มัน stop บัดนี้มันก็ร้อน พี่พาก็เลยต้องใส่พัดลมอีกเทียหนึ่งเปิดพัดลมถ้ารู้สึกว่าร้อนขึ้นมาก็เปิดพัดลมเป่าเอาหาดกำมะลาตั้งไว้ใกล้เจ้าของหลายหนาใหญ่เติ่งเคิงเอากล้องไว้ใกล้เจ้าของหลายหนาใหญ่เติ่งเคิงร้านนี้เป็นตะนั่งเป็นตะนั่งอยู่ริมทะเลเลยเด้ซื้อร้านนี้ยังดอกพี่พี่สาวกาฬสินธุ์ก็ลืมจะมีมีโรงแรมอยู่ทางเทิงพร้อมได้มีห้องพร้อมอยากนอนฟังเสียงคลื่นทะเลก็ได้ มีห้องพักอยู่เทิงเทิงมากินอาหารยามมื้อแลงแล้วก็ค้างคืนริมทะเลฟังคลื่นทะเลม่วนๆปาร์ตี้ก็คักอยู่เด้ร้านนี้อยู่ไม่ไกลจากอันแฟนตาซีตรงข้ามกับแฟนตาซีสั่งผักปลาร้ากุ้งปิ้งแม่นบ่น้องโบปูปลาร้าแม่นบ่อยู่ริมทะเลเลยน้องโบอยู่อันบ่ไกลจากแฟนตาซีโชว์บ่ไกลจากแฟนตาซีพามากินน้ำแตงโมปั่นครับพ่อใหญ่แล้วกินน้ำกล้วยปั่นจั่งสิไปเล่นน้ำต่อไปอีกหาดหนึ่งหาดสุรินทร์แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าร้อน ไม่ได้ไปภูเก็ตน่าจะสิบปีมาแล้ว โอ้ น้องโบมาทีนี้ไอ้นี่เด้อรถก็ติดเหมือนกันเลยกับในกรุงเทพน่ะ <laughs> แถวหาดนะน้องโบ แถวหาดรถก็ติดเหมือนกันกับในกรุงเทพเลยอะแถวหน้าหาดน่ะรถติดคนเยอะช่วงปีใหม่ก็เยอะ ช่วงปีใหม่แล้วก็ช่วงไอ้คริสต์มาสนักท่องเที่ยวเยอะ ถ้าหลังจากปีใหม่คริสต์มาสแล้วนั่นแหละจะไอ้นี่หน่อยหนึ่งเดี๋ยวพี่พาจะไปเดินพาเดินชมวิวข้างนอกเนาะเดี๋ยวก็จะไปแล้วดูดิ then I little bit do then I you go now or what?
เดี๋ยวพาเดินลงไปชายหาดแล้วไปดูวิวก่อน โอ้ยฮ้อน
Bei Yacht auch.
ฮะ
Das machen bei Yacht zum
แวยัก แวยัก
Schiff.
ยะอาบาแว
But you not see zwei schöne Yacht.
ไหน อ๋ออาบาเด <laughs> ไป
Nicht gesehen, Augen zu.
ยาไอเอาเกินซัวเดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งทะเล วิว วิวหน้าหาดก็สิประมาณนี้ล่ะ ต้นบักพร้าวแต่ว่าบักพร้าวมีหน่วยพร้อมเด้เดี๋ยวหล่นใส่หัวคน ทะเลเนาะ คุณเรือสองลำเรือพวกเศรษฐี <laughs> เรือพวกเศรษฐีพุ่นสองลำจอดอยู่พู้นพ่อใหญ่พ่อใหญ่รู้ดีว่าให้เบิ่งรถนำให้เบิ่งเรือนำแหน่ว่าซั่นเบิ่งเรือเศรษฐีนี่สองลำนี่จอดอยู่เกาะ ขอบคุณหลายเด้อน้องโบที่เข้ามาเป็นเพื่อนวิภาเนาะขอบคุณหลาย ๆจ้ะนักท่องเที่ยวรถไทยก็หลายอยู่พุ่นน่ะ จอดเต็มอยู่ นี่ก็คือหาดกำมะลานี่คือลานที่พี่พานั่งเนี่ย ข้างบนจะมีโรงแรมเนาะชื่อร้านหยังดอกลืมชื่อร้านลืมชื่อร้านมันคนก็มีนะนักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะทางโน้นน่ะเต็มเลยนั่นน้องโบไอ้ตรงโรงแรมตรงภูเขานั่นน่ะไอ้แพงแต่ว่าวิวสวยมากเลยเด้คืนหนึ่งก็แพงอยู่เพราะมันเป็นโรงแรมโซนนี่สิเป็นโรงแรมอันเบาลาวคนไทยเนี่ยเนาะสิเป็นโรงแรมแบบว่า พวกมีอันจะกินจักหน่อยนี่โซนนี่โซนนี่มันสิแพงหน่อยเรื่องภูเขานี่เพราะว่ามันติดภูเขาติดวิวหาดกำมะลาเนาะกำมะลาบีชฝรั่งนอนตากแดดพ่อใหญ่ไปทางใดล่ะ ไปน้องโบพี่พาลงก่อนเด้อเดี๋ยวค่อยเจอกันไลฟ์หน้าเนาะพี่พาทำคลิปด้วยไลฟ์ด้วย